สวัสดีค่ะวันนี้ Proudly Chanel นะคะ มาอยู่ที่ตึกใบหยกค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้พาอยู่ที่ตึกใบหยกนะคะ อยู่ที่ชั้น เจ็ดสิบเจ็ด เดี๋ยวพาไปชมวิวค่ะ ไป นี่
โอ้โหมันสีขาไก่มากเลยค่ะ
เห็นวิว เห็นวิวทั้งหมดของกรุงเทพมีแต่ตึก ตึก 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 ไป เดี๋ยวต่อไปเราจะไปชั้นที่เจ็ด ไม่ใช่ แปดสิบสี่
แปดสิบสี่
นี่พาวกลายเป็นวินมอเตอร์ไซค์ นั่นนั่นไหน
นี่นะคะแล้วก็มีทางนู้นก็จะมีมอเตอร์ไซค์
ทางนี้ก็มี ทางนี้ก็มีรถตุ๊กๆนะคะ แล้วก็มอเตอร์ไซค์ด้วย
มีมอเตอร์ไซค์ก็จะมีมอเตอร์ไซค์ มีรถตุ๊กตุ๊ก ค่ะรถขึ้นสะพานลงสะพาน รถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวาชากระตุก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 ด้วยค่ะ
โอเคค่ะ ขึ้นไหมคะ เดี๋ยวแม่หยอดเหรียญให้ สิบบาท
สิบบาท
หาเหรียญก่อน ไหน
มีทะเบียนรถด้วย
มีทะเบียนรถด้วย สิบบาท หยอดก่อน แทมแทม อ้าว มันไม่กินเหรียญอะ ไม่ได้หรอ ไม่ได้
เล่นไม่ได้เพราะว่ามันอาจจะเจาะ
มันเสียแล้วมั้งลูก
เอามาตั้งโชว์
ข้าวนั้นเขาคนจริงปะเนี่ย
ไม่ได้
ทำแกล้ง เหมือนไม่ใช่คนจริงนะ ใช่คนจริงไหม
ไหน
นี่ไง คนจริงหรือหุ่น
เอ๊ะ
อ้าวคนจริงหรือหุ่นอ่ะ
น่ากลัว
เอ้ยพาวเราเห็นขาคนอ่ะ
น่ากลัวไหมคะทุกคน
เห็นเขาเขียนพีชดูรักทัสนะ
ห้ามแตะต้อง
พาลองเข้าไปดูสิ
เขาบอกว่าห้ามแตะต้องนะ
พะ
ตั้งแต่ ไม่รู้ไงว่าเป็นคนจริงหรือคนปลอม
เฮ้ยพาเราเห็นขา นี่ไง
คนจริงหรือคนปลอม
เราแอบดูนะ อ๋อ มีแต่เสื้อกับกางเกง
น่าจะคนปลอมนะ
มีรถจริงด้วยแต่ว่าเขาเอามาตั้งโชว์เฉยๆ
นี่พามาดูตรงนี้มีเห็นหน้าเขาด้วยน่ากลัวมาก
ใช่ ทำไมอ่ะ คืออะไรอ่ะ
ลองไปดูดิ
ไม่เอาอ่ะ กลัว
มีเลือดด้วยอ่ะ
มาดูดิ
ไม่เขาทำเหมือนเป็นโฟมอ่ะแล้วก็แต่งหน้าให้มันน่ากลัว
พาดูดิ
ไม่ใช่โฟม
มันมีเลือดด้วย
มันเป็นโฟม
เดี๋ยวไปถ่ายดิ
เอ้ย
เขาบอกว่าห้ามแตะ ไหนไปชมตรงอื่นสิ นี่ตรงนี้มีลูกโป่งด้วย
ไปถ่ายรูปถ่ายรูปถือรูปโป่ง
โอ้
อันนี้โทรศัพท์ โทรศัพท์บ้านของสมัยก่อนเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว ใช่ไหม
คุณพ่อ ฮัลโหลค่ะ คุณแม่อยู่ไหนคะ
คุณแม่อยู่นี่ค่ะ <laughs>
เอาแม่อยู่นี่เหรอ
ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปบนชั้น แปดสิบสี่ กันดีกว่า
ดูวิวสิคะ
คนเยอะ
ท้องฟ้าสวยมาก
เดี๋ยวเราจะไปสูงกว่านี้นะคะ
ไปเดี๋ยวเราต้องไปชั้นแปดสี่ไปรอลิฟต์กัน บ้า
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปที่ชั้น แปดสิบสี่ เราเจอกับ
มะนาวต่างนุช
มะนาวต่างนุช
ตกใจ
นี่ยืนอยู่ตรงนี้ ไปค่ะ ขึ้นมาค่ะ
มีก้านด้วยอ่ะไม่เคยเห็นมนุษย์ต่างดาวแบบนี้
ใช่ มนุษย์ต่างดาว
อันนี้คือเอาไว้ระบายสีเหรอคะ
อันนี้คือ ใช่ค่ะคาราบายสีไปค่ะ ขึ้นไป
เป็นอวกาศอ่ะ
มันสวยมากเลย
มันสวยมาก
เหมือนอวกาศไหม มีดาวตกนะตามอ่ะ
เหมือนจริงด้วย
ถึงแล้วเราเป็น the winner
อันนี้เดี๋ยวนี้เขาวิ่งขึ้นหรือเปล่า
เราก็ไม่ต้องวิ่ง
วิ่งขึ้นแปดสิบกว่าชั้น
นะคะ
อันนี้แข่งวิ่งไง
ถึงแล
วิ่งขึ้น้ตึกเนี่ยแปดสิบกว่าชั้นเนี่ย
ว ชั้น แปดสิบสี่ ไปค่ะ ระวังนะมันเลื่อนนะ
ตอนนี้เราต้องก้าวเข้าไป
เก้านะลูกมันเลื่อนนะคะ
ระวังนะ
ไปเก้าค่ะ
มาก้าวมา
ทำไมมันเลื่อนได้ด้วยอะคะ
เขาหมุนไงคะลูก นี่ตอนนี้เรากำลังหมุนอยู่
กระโปรงเปิด
ไหนคะ คือนี่เราอยู่ชั้น
ขึ้นมาแล้วนะคะ
อยู่ชั้นบนสุด ชั้นแปดสิบสี
โหดูวิว
่
สวยมาก
นี่ดูวิว เรากำลังหมุน ไปถ้าโทรศัพท์ตกไปอ่ะ
เรียกเขามาเก็บ
นี่ เราก็จะกำลังหมุนไปอย่างนี้นะคะ โดยแท่นนี้ พาวกระโปรงเปิด
ว้าย
ว้าย
ลมแรงโบกเปิด นู่นไงพาตึกมหานครใช่ป่ะ
ดู ไหน ใช่เหรอ
นู่นไงตึกที่เป็นแบบ อันน่าสูงกว่าเราอ่ะ
ปลาซูมไม่ได้เหรอ อ๋อนี่ ไม่ของปลาดูแปลกๆนี่ตึกนู้น
วิวสวยมากเลย
วิวสวยมาก
คน
เราเห็นเมืองกรุงเทพ สูงที่สุด
ตอนนี้นะคะเรามีสไปเดอร์แมนค่ะ
อืม ห่วย <laughs> ไปเราเสร็จจากชั้นแปดสิบสี่แล้วเดี๋ยวลงไป ชั้นไหนอะ ลงไปข้างล่างนะเดี๋ยวตามกันต่อเนอะบุย
ทุกคนดูนี่นะคะ เราจะทำมืออย่างนี้นะคะแล้วไปที่กระจกค่ะแล้วเราก็ มันก็จะได้เป็นรูปหัวใจอย่างนี้เลยค่ะ
ว้าว โอเค